สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ถนนเจริญกรุงนะครับ ก็เดี๋ยวจะไป วัด ไตรมิตรนะครับ ตอนนี้ก็เดินอยู่ <laughs> ข้างหน้ามีหุ่นยนต์ด้วยอ่ะเป็น เหมือนวงเวียนนะครับ
Wenn du schnell siehst, sag mal Bescheid.
อ่าผมเข้าวัดไตรมิตรนะครับ ไม่เคยเข้าประตูนี้เลย จะเป็นประตูด้าน วงเวียนโอเดียนนะครับ ตรงนี้เข้ามาปุ๊บมีห้องน้ำด้วยนะ อันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่า เข้าได้เลยนะครับ อืมข้างล่างตรงนี้ปกติเขาจะมีพิพิธภัณฑ์ด้วยอ่ะ เอ๊ะทำไมเหมือนปิด เหมือนจะปิดนะครับเนี่ย อะไรเดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระข้างบนก่อนนะครับ เขาจะมีแผ่นรองในกันร้อนนะครับ ตัวนี้เขา กัน ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ